สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ครูชื่อ Ananya Int ภักดิ์หรือนักเรียนจะเรียกสั้นๆว่าครูปาล์มก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ครูมีความรู้เรื่องมารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต มาฝากนักเรียนทุกคนนะคะเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆถ้านักเรียนคนไหนพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะครูปาล์มก็มีคำถามมาเพื่อให้นักเรียนทบทวนความรู้จากเรื่องที่แล้วกันนะคะคำถามมีอยู่ว่า ปัจจุบันนี้เราติดต่อสื่อสารกันผ่านทางช่องทางใดบ้างคะ นักเรียนจะตอบมาหนึ่งช่องทางสองช่องทางก็ได้นะคะ แน่ๆครูว่าหลายคนเนี่ยน่าจะตอบกันได้แล้วนะคะอ่ะมาดูว่าสิ่งที่นักเรียนคิดกับที่คุณครูคิดเนี่ยเหมือนกันหรือเปล่า ช่องทางแรกเลย โทรศัพท์มือถือค่ะ อ๋อ ช่องทางที่สองก็คือ สังคมออนไลน์หรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆอย่างเช่น Facebook ไลน์ Twitter TikTok นะคะ หรืออาจจะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือเว็บบอร์ด หรือว่าบล็อกก็ได้นะคะ นักเรียนคนไหนตอบถูกบ้างคะ เก่งมากค่ะ มารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ต ปัจจุบันมีผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเพื่อการสื่อสารจำนวนมากอย่างเช่นคุณครูและก็นักเรียนเราไม่สามารถเรียนในห้องเรียนแต่เราใช้วิธีการสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ครูสามารถส่งข้อความใน ไลน์ หรือส่งข้อความประกาศข่าวต่างๆผ่าน เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน และเรายังเรียนออนไลน์กันผ่านโปรแกรม Google Meet ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยผู้ใช้งานเนี่ยก็ควรจะใช้ภาษาที่เหมาะสม และทำความเข้าใจเกี่ยวกับมารยาทในการติดต่อสื่อสารกันนะคะ มารยาทในการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ใช้ภาษาที่ถูกต้องและเหมาะสมกับกาลเทศะนะคะ การติดต่อสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมักจะเกิดการย่อคำหรือมีการดัดแปลงคำนะคะ เช่น พอนอ เธอว่างหรือเปล่า ซึ่งแปลว่าพรุ่งนี้เธอว่างหรือเปล่า วนอ มีเรียนออนไลน์ วันนี้มีเรียนออนไลน์นะคะ เดม หมายถึง ดี เอ็ม ดี เอ็ม เนี่ยย่อมาจากภาษาอังกฤษ มาจากคำว่า direct message ซึ่งแปลว่าการส่งข้อความกันนะคะ บ้ง ซึ่งแปลว่าพัง ไม่รอด สอง ใช้ภาษาสุภาพนะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกับการสนทนาในชีวิตจริงนะคะ ก็คือเราไม่ใช้คำหยาบ ไม่สื่อ ไม่สื่อความหมายที่สร้างความไม่พอใจให้แก่คู่สนทนาของเรานะคะ แล้วก็ไม่ไปดูถูกเหยียดหยามคนอื่นนะคะ สาม ไม่นินทาว่าร้ายผู้อื่นนะคะ ก็คือเราไม่สนทนาในเรื่องที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายหรือว่าเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ อย่างเช่นเราเห็นคลิปคลิปหนึ่งใน Facebook แล้วเราก็ไปคอมเมนต์ว่าบุคคลใน Facebook นั้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเลย แล้วก็เพราะว่าทำให้บุคคลที่ในคลิปนั้นเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียง และตัวเราเองอาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดี เพราะว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะคะ เพราะนั้นข้อนี้เราต้องระวังไว้ด้วยค่ะ สี่ ไม่ส่งจดหมายลูกโซ่ จดหมายลูกโซ่คืออะไร อาจไม่ใช่จดหมายอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นข้อความที่เขาส่งต่อกันมา อย่างเช่นเนื้อความในในพวกจดหมายลูกโซ่ หรือว่าข้อความลูกโซ่นี้ ก็จะประมาณว่าให้ส่งต่อไป เก้า คนนะ คุณจะมีโชคลาภ คุณจะโชคดี คุณจะถูกลอตเตอรี่ ซึ่งข้อความเหล่านี้มันเป็นข้อความเท็จ เพราะงั้นเราไม่ควรส่งต่อข้อความเท็จให้แก่คนอื่นนะคะ เพราะอาจจะสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่นแล้ว แล้วก็ยังผิดกฎหมายถือว่าเป็นการหลอกลวงด้วยนะคะ ห้า ไม่พาดพิงถึงความเชื่อ เช่น การไม่ลบหลู่หรือดูหมิ่นชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ หรือเป็นการเผยแพร่ข้อความ ภาพ ที่ผิดกฎหมาย หรือที่ขัดแย้งกับศีลธรรมอันดีงามของสังคมไทยนะคะ หก เคารพในสิทธิและข้อมูลส่วนบุคคลของผู้อื่นนะคะ ก็คือการไม่อ่านข้อความหรืออีเมลของผู้อื่น อย่างเช่น เพื่อนลืมล็อกเอาท์อีเมลหรือ Facebook ออกจากคอม ทีนี้เราเข้าไปใช้งานต่อ เราก็ไม่ควรที่จะไปดูข้อความที่เพื่อนโพสต์ไว้ ไปดูว่าเพื่อนคุยกับใครบ้าง ไม่ควรไปแอบดูอีเมลของเพื่อนว่าในอีเมลเนี่ยใครส่งอะไรให้เพื่อนบ้าง อันนี้ไม่ถูกต้องแล้วก็เป็นการเสียมารยาทมากนะคะ อันต่อไปก็คือการไม่เผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของผู้อื่น ก็คือแชร์ไปให้คนอื่นรู้ อันนี้ไม่ใช่ข้อมูลของเรา เราไม่ควรแชร์ให้ใคร ถึงเป็นข้อมูลของเรา เราก็ไม่ควรจะแชร์ให้ใคร เพราะมันจะเกิด เอ่อ อันตรายหลายๆอย่างได้นะคะ อันต่อไปคือการไม่ใช้ข้อมูลของผู้อื่นในทางที่ผิด อย่างเช่น การไปก๊อปปี้รูปของผู้หญิงสวยๆมา มาสร้างเป็นภาพโปรไฟล์ของเรา เพื่อเอาไปใช้หลอกลวงผู้ชาย เพื่อขอเงินผู้ชาย หลอกลวงว่าคนนี้เป็นของเรา เป็นเรานะ แต่ตอนนี้เราเดือดร้อนจังเลย เราขอยืมเงินหน่อยได้ไหม อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็คนที่เอารูปไปนั้นจะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาหลอกลวงผู้อื่นด้วยค่ะ สรุป ในปัจจุบันการติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ ดังนั้นเราจึงควรมีมารยาทในการติดต่อสื่อสาร ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูด การตรวจสอบความถูกต้องก่อนที่จะส่งต่อข้อมูล การไม่พูดคุยหรือว่านินทาผู้อื่นจนได้รับความเสียหาย หรือทำให้ผู้อื่นเนี่ยเกิดความเสื่อมเสีย เป็นต้นค่ะ และก่อนที่จะจากกันไปนะคะ ครูปามีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆ มาฝากนักเรียนด้วยนะคะ นักเรียนคนไหนพร้อมแล้ว ไปทำกันได้เลยค่ะ